ต่อไปนะคะมาในเรื่องของความหลากหลายสิทธิของบุคคลข้ามเพศแล้วก็สิทธิพลเมืองนะคะ ให้เวลาฝ่ายบริหารและหน่วยงานต่างๆเป็นเวลา หกสิบ วันในการยุติโครงการความหลากหลายความเสมอภาค และการรวมเอาทุกฝ่ายเข้าไว้ด้วยกันรวมถึงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ความหลากหลายระดับสูงแผนปฏิบัติการเพื่อความเสมอภาคและตำแหน่งความยุติธรรมด้านสิ่งแวดล้อมกำหนดให้ฝ่ายบริหารและหน่วยงานต่างๆจัดทำบัญชีความพยายามด้าน ดี อี ไอ ก่อนหน้านี้ให้กับสำนักงานบริหารและงบประมาณทำเนียบขาวรวมถึงชื่อผู้รับเหมา ดี อี ไอ ที่เกี่ยวข้องและผู้รับทุน E ดี อี ไอ ยกเลิกคำสั่งฝ่ายบริหารซึ่งใช้มาเป็นเวลา หกสิบ ปีที่กำหนดข้อกำหนด ต่อต้านการเลือกปฏิบัติสำหรับหน่วยงานของรัฐและผู้รับเหมา บันทึกช่วยจำ โอ เอ็ม บี แยกต่างหากมีผลให้เจ้าหน้าที่ ดี อี ไอ ของรัฐบาลกลางทั้งหมดลาออกทันทีเพื่อรอการคัดแยก ยกเลิกคำสั่งหลายฉบับในสมัยของไบเดนเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเชื้อชาติและชาติพันธุ์และสิทธิของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นะคะ อันนี้พอทราบไหมทุกคน เกย์เลสเบี้ยนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งรวมถึงคำสั่งที่ตั้งใจจะรับรองการกระจายเงินของรัฐบาลอย่างเท่าเทียมกันตามข้อมูลสำมะโนประชากรปี สองพันยี่สิบ ป้องกันการเลือกปฏิบัติของรัฐบาลโดยพิจารณาจากอัตลักษณ์ทางเพศและรสนิยมทางเพศและสนับสนุนการรวมกลุ่มในโรงเรียนโดยเฉพาะแผนริเริ่มด้านการศึกษาของทำเนียบขาวสำหรับชนพื้นเมืองอเมริกันฮิสแปนิกและอเมริกันผิวดำ และคำสั่งที่อนุญาตให้บุคคลข้ามเพศเข้ารับราชการทหารได้อย่างชัดเจน กำหนดให้รัฐบาลสหรัฐยอมรับเพศเพียงสองเพศคือชายและหญิง บนหนังสือเดินทางนะคะวีซ่าบัตรเข้าประเทศและแบบฟอร์มและเอกสารอื่นๆทั้งหมดและในโปรแกรมและการสื่อสารทั้งหมด กำหนดให้มีการตีความและบังคับใช้กฎหมายสิทธิพลเมืองของรัฐบาลกลางและกฎหมายแรงงานทั้งหมดด้วยความเข้าใจว่าเพศไม่ใช่คำฟ้องความหมายและไม่รวมถึงแนวคิดเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศ ยุบสภานโยบายด้านเพศของทำเนียบขาวและยกเลิกแนวปฏิบัติของกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับหัวข้อ หัวข้อที่เก้าหรือเปล่าทุกคนที่ตัว I และ X ใช่ไหม ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิของคนข้ามเพศและเอกสารต่างๆที่ให้คำแนะนำแก่โรงเรียนเกี่ยวกับวิธีการสนับสนุนและ ปกป้องบุคคล แอล จี บี ที คิว นะคะ ห้ามใช้เงินของรัฐบาลกลางรวมทั้งเงินช่วยเหลือในการส่งเสริมอุดมการณ์ทางเพศและสั่งให้อัยการสูงสุดและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ ให้แน่ใจว่าผู้ชายจะไม่ถูกคุมขังในเรือนจำหญิงหรือถูกคุมขังในศูนย์กักขังหญิง นะคะ โอเคต่อไปเป็นในเรื่องของแรงงานของรัฐบาลและโครงสร้างรัฐบาลนะคะมาดูกันว่ามีคำสั่งอะไรบ้าง จัดตั้งกรมประสิทธิภาพของรัฐบาลขึ้นภายใต้สำนักงานบริหารของประธานาธิบดีจนถึงวันที่สี่กรกฎาคมปีสองพัน ยี่สิบหกนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่นำโดยอีลอน มัสก์ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกและมีหน้าที่ให้คำแนะนำในการลดโปรแกรมและการจ่ายของรัฐบาลกลาง กำหนดให้หัวหน้าหน่วยงานแต่ละแห่งจัดตั้งทีม ดอท นะคะที่เรารู้จักกันของตนเองที่มีสมาชิกอย่างน้อยสี่คนเพื่อทำงานร่วมกับปฏิบัติการของอีลอน มัสก์นะคะ ระงับการจ้างงานของรัฐบาลกลางโดยมีข้อยกเว้นโดยเฉพาะตำแหน่งเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและบังคับใช้กฎหมายชายแดนและงานในกองทัพสหรัฐรวมถึงข้อยกเว้นทั่วไปสำหรับการรักษาบริการที่จำเป็นคำสั่งนี้ยังไม่บังคับใช้กับผู้ได้รับการแต่งตั้งทางการเมืองระดับสูงของประธานาธิบดีการดำเนินการดังกล่าวห้ามทำสัญญากับแรงงานภายนอกเพื่อหลีกเลี่ยงการระงับการจ้างงาน ปิดกั้นกฎระเบียบของรัฐบาลกลางฉบับใหม่ในทุกหน่วยงานที่หัวหน้าหน่วยงานที่ทรัมป์แต่งตั้งยังไม่ได้รับการมอบหมายให้รับรองคำสั่งฉบับใหม่สำนักงานงบประมาณและการจัดการของทำเนียบขาวสามารถเพิกถอนคำสั่งห้ามดังกล่าวได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน กำหนดให้พนักงานรัฐบาลกลางทุกคนต้องกลับมาทำงานเต็มเวลาในสถานที่จริง ตรวจสอบโดยตรงทั่วทั้งฝ่ายบริหารของเจ้าหน้าที่ผู้บริหารระดับสูงประจำอาชีพและทำให้การไล่ออกลดตำแหน่งหรือย้ายพนักงานของรัฐบาลกลางนั้นง่ายขึ้นอย่างมีประสิทธิผลซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะเป็นพนักงานราชการระดับสูงสุดที่มีงานที่ได้รับการคุ้มครองมาตลอดโดยการเปลี่ยนแปลงฝ่ายบริหารเนื่องจากเจ้าที่ เอส อี เอส หมายถึงอะไรทุกคน มีอำนาจหน้าที่ในรัฐบาลอย่างมากพวกเขาจึงต้องทำหน้าที่ตามความพอใจของประธานาธิบดีอันนี้บันทึกของทรัมป์ระบุนะคะ ทำให้การไล่พนักงานรัฐบาลกลางออกง่ายขึ้นโดยการนำคำสั่งฝ่ายบริหารจากรัฐบาลทรัมป์ชุดแรกกลับมาใช้ ซึ่งต่อมาก็ถูกยกเลิกภายใต้การนำของไบเดนโดยนะคะนโยบายล่าสุดของทรัมป์ได้เพิ่มบทบัญญัติที่ระบุว่าพนักงานรัฐบาลและผู้สมัครงานไม่จำเป็นต้องสนับสนุนประธานาธิบดีคนปัจจุบันเป็นการส่วนตัวหรือทางการเมืองแต่จะต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลอย่างซื่อสัตย์ โดยต้องเข้าใจว่าการไม่ทำเช่นนั้นถือเป็นเหตุให้ถูกไล่ออก นะคะ กำหนดให้มีแผนการจ้างงานของรัฐบาลกลางภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเพื่อกำหนดมาตรการใหม่ในการจ้างพนักงานของรัฐบาลกลางคำสั่งดังกล่าวให้ความสำคัญกับการรับสมัครบุคคลที่มีใจรักในอุดมคติของสาธารณรัฐอเมริกันของเราและป้องกัน การจ้างบุคคลโดยพิจารณาจากเชื้อชาติเพศหรือศาสนาขณะเดียวกันก็ปิดกั้นผู้ที่ไม่เต็มใจที่จะปกป้องรัฐธรรมนูญหรือรับใช้ฝ่ายบริหารอย่างซื่อสัตย์ เสนอชื่อเจ้าหน้าที่คณะรัฐมนตรีและรองคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ และตั้งชื่อเจ้าหน้าที่คณะรัฐมนตรีที่รักษาการหัวหน้าหน่วยงานและประธานคณะกรรมาธิการจำนวนมากในขณะที่ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจากทรัมป์กำลังรอการยืนยันจากวุฒิสภานะคะ การดูแลสุขภาพนะคะมาดูว่ามีคำสั่งอะไรมั่งนะคะ ยกเลิกคำสั่งของไบเดนที่มุ่งหมายให้การลงทะเบียนบริการ Medicaid ง่ายขึ้นได้รับความคุ้มครองจากประกันภัยภายใต้ Affordable Care Act นะคะ และลดค่าใช้จ่ายด้านยาตามใบสั่งแพทย์อย่างไรก็ตามการกระทำของทรัมป์ไม่ได้ยกเลิกข้อจำกัดของอินซูลินที่ สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อเดือนในยุคของไบเดนข้อจำกัดของ Medicare ที่ต้องจ่ายเองต่อปี สองพัน ดอลลาร์สำหรับยาตามใบสั่งแพทย์หรือความสามารถของ Medicare ในการเจรจาต่อรองราคาของ ยานะคะนโยบายเหล่านี้ยังคงบังคับใช้โดยกฎหมายของรัฐบาลกลางที่ผ่านโดยรัฐสภานะคะ ยกเลิกคำสั่งและคำสั่งของไบเดนหลายฉบับเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะคะ ถอนสหรัฐออกจากองค์กรอนามัยโลกสั่งสำนักงานบริหารและงบประมาณทำเนียบขาวหยุดการโอนเงินของสหรัฐให้กับฮูในอนาคตและสั่งให้รัฐมนตรีต่างประเทศยุติการเจรจาข้อตกลงการระบาดใหญ่ของฮู สั่งให้รัฐมนตรีต่างประเทศและผู้อำนวยการ โอ เอ็ม บี ระบุพันธมิตรของสหรัฐและต่างประเทศที่น่าเชื่อถือและโปร่งใสเพื่อทดแทนความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับ ฮู ก็มาดูนโยบายต่างประเทศความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็อเมริกาต้องมาก่อนนะคะ ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรของกลุ่มขวาจัดและบุคคลที่กล่าวหาว่าก่อความรุนแรงต่อชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์ในยุคของไบเดนคำสั่งของไบเดนได้อายัดทรัพย์สินของสหรัฐและห้ามไม่ให้ชาวอเมริกันติดต่อกับชาวอิสราเอลที่อยู่ภายใต้คำสั่งของเขา สั่งให้รัฐมนตรีต่างประเทศมาโก ลูบิโอออกแนวทางปฏิบัติเพื่อให้การเมืองโปรแกรมบุคลากรและการปฏิบัติทางการทั้งหมดนะคะของกระทรวงการต่างประเทศสอดคล้องกับนโยบายต่างประเทศที่ ยึดหลักอเมริกาต้องมาก่อนซึ่งให้ความสำคัญกับอเมริกาและผลประโยชน์ของประเทศมาเป็นอันดับแรก โอ้ยยาวจริงๆ กำหนดให้กลุ่มฮูตินะคะในเยเมนเป็นองค์กรก่อการร้ายอีกครั้งรัฐบาลของทรัมป์กำหนดให้กลุ่มฮูติเป็นผู้ก่อการร้ายระดับโลกและเป็นองค์กรก่อการร้ายต่างประเทศในหนึ่งในมาตรการสุดท้ายของเขาในตำแหน่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ไบเดนกลับเปลี่ยนนโยบายในช่วงแรกนะคะโดยอ้างถึงภัยคุกคามด้านมนุษยธรรมที่การคว่ำบาตรก่อให้เกิดกับชาวเยเมนทั่วไปนะคะ กำหนดจำนวนสมาชิกและจัดตั้งขั้นตอนปฏิบัติงานของสมาสภาความมั่นคงแห่งชาติ ระงับความช่วยเหลือด้านการพัฒนาต่างประเทศของสหรัฐทั้งหมดจนกว่าจะมีการตรวจสอบประสิทธิภาพและความสอดคล้องกับเป้าหมายของรัฐบาลโดยให้หัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการภายใน เก้าสิบ วันตามแนวทางของสำนักงานบริหารและงบประมาณทำเนียบขาวของรูบิโอ รูบิโอสามารถยกเลิกการระงับโครงการใดๆก็ได้นะคะ อนุมัติการอนุมัติ รักษาความปลอดภัยเป็นเวลา หก เดือนทันทีแก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารบางคนที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบประวัติที่ปรึกษาทำเนียบขาวจะเป็นผู้กำหนดว่าผู้ช่วยคนใดจะได้รับอนุมัติชั่วคราวนะคะ ยกเลิกคำสั่งฝ่ายบริหารของไบเดนเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อกำหนดแนวทางป้องกันการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์นะคะ โอ้ยยาวจริงๆทุกคน มาดูในเรื่องของชาตินิยมนะคะ ฟื้นฟูชื่อภูเขาแมคคินลีย์ใน阿拉สกาการเปลี่ยนแปลงสำหรับยอดเขาที่สูงที่สุดในอเมริกาเหนือเป็นการยกย่องวิลเลียมแมคคินลีย์ประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบห้า ของสหรัฐซึ่งทรัมป์ยกย่องเขาเป็นในฐานะผู้นำด้านเศรษฐกิจและการขยายดินแดนของสหรัฐผ่านสงครามสเปนอเมริกาประธานาธิบดีบารักโอบามาได้เปลี่ยนชื่อภูเขาเดลา เดนาลีในปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นชื่อ ที่ชนเผ่าพื้นเมืองเรียกกันว่า เรียกกันมาโดยตลอดคำสั่งของทรัมป์ไม่ได้เปลี่ยนชื่ออุทยานแห่งชาติและก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเดนาลีที่อยู่โดยรอบนะคะ เรียกร้องให้ทรัมป์อนุมัติมาตรฐานทางสถาปัตยกรรมการออกแบบใหม่สำหรับอาคารของรัฐบาลกลางเป็นการส่วนตัวเพื่อให้ประธานาธิบดีสามารถมั่นใจได้ว่าโครงสร้างของรัฐบาลกลางเคารพมรดกทางสถาปัตยกรรมระดับภูมิภาคดั้งเดิมและคลาสสิกเพื่อยกระดับและก็ยกระดับพื้นที่สาธารณะและทำให้สหรัฐอเมริกามีความสูงส่งยิ่งขึ้น คำสั่งของทรัมป์ให้ลดธงในหน่วยงานของรัฐบาลกลางลงครึ่งเสาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมจนกว่าจะสิ้นสุดช่วงเวลาแห่งการไว้อาลัยของนายคาร์เตอร์นะคะ มาในเรื่องของการโทษประหารชีวิตแล้วก็อาชญากรรมนะคะ สั่งให้อัยการสูงสุดดำเนินการสอบสวนว่านักโทษของรัฐบาลกลาง สามสิบเจ็ด รายที่ถูกลดโทษประหารชีวิตโดยนายไบเดนจะสามารถถูกตั้งข้อกล่าวหาและพิจารณาคดีด้วยโทษประหารชีวิตในศาลของรัฐได้หรือไม่ สั่งให้อัยการสูงสุดดำเนินการที่จำเป็นและถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดเพื่อจัดหายาที่เพียงพอให้แก่รัฐต่างๆเพื่อ ใช้ในการ ฉีดสารพิษนะคะทุกคนสั่งให้อัยการสูงสุดพยายามขอให้มีการยกเลิกคำ พิพากษาของศาลฎีกาสหรัฐที่จำกัดการใช้โทษประหารชีวิตในเขตอำนาจศาลของรัฐและก็รัฐบาลกลางนะคะ ในการแสดงท่าทีเชิงสัญลักษณ์ให้กำชับอัยการสูงสุดให้สนับสนุนให้อัยการสูงสุดของรัฐและอัยการเขตดำเนินการลงโทษประหารชีวิตในทุกกรณีที่เป็นไปได้ ทีนี้มาดูในเรื่องของเหตุการณ์จลาจลที่อาคารรัฐสภาแล้วก็การ รณรงค์หาเสียงในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลดโทษและให้การอภัยโทษแก่บุคคลหลายร้อยคนที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดหรือยังถูกดำเนินคดีอยู่จากบทบาทของพวกเขาในเหตุโจมตีอาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันที่ หก มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่รัฐสภาประชุมเพื่อรับรองชัยชนะของไบเดนเหนือทรัมป์ในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ นะคะ สั่งอัยการสูงสุดและหน่วยงานอื่นๆ ตรวจสอบการดำเนินการสืบสวนและบังคับใช้กฎหมายของหน่วยงานทั้งหมดในช่วงที่ไบเดนดำรงตำแหน่ง เพื่อระบุสิ่งที่ทรัมป์เรียกว่าการ ใช้รัฐบาลกลางเป็นอาวุธต่อผู้สนับสนุนของเขา คำสั่งดังกล่าวระบุถึงกระทรวงยุติธรรม คณะกรรมการค้าแห่งสหพันธรัฐ คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ และชุมชนข่าวกรอง โดยกำหนดให้ต้องรายงานผลการค้นพบให้ประธานาธิบดีทราบพร้อมทั้งแนะนำมาตรการแก้ไข มันเยอะจริงๆทุกคน <laughs> เหนื่อยแล้วอะ สั่งให้อัยการสูงสุดสอบสวนการติดต่อของรัฐบาลสหรัฐกับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในช่วงที่ไบเดนดำรงตำแหน่ง และก็เสนอคำแนะนำสำหรับการดำเนินการแก้ไขที่เหมาะสมเพื่อตอบสนองต่อสิ่งที่ทรัมป์กำหนดกรอบว่าเป็นความพยายามในการเซ็นเซอร์ เพิกถอนสิทธิการเข้าถึงข้อมูลด้านความปลอดภัยของบุคคล ห้าสิบ ราย ที่ทรัมป์กล่าวหาว่าช่วยเหลือแคมเปญหาเสียงของไบเดนในปี สองพันยี่สิบ ผ่านแถลงการต่อสาธารณะเกี่ยวกับแล็ปท็อปของฮันเตอร์ ไบเดน ลูกชายของไบเดน รายชื่อดังกล่าวรวมถึงอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองระดับสูงอย่างเจมส์ แคปเปอร์ ไมเคิล เฮเดน และลีออน พาเนตา พร้อมด้วยจอห์น โบลตัน อดีตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของทรัมป์ สั่งให้ผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ และผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ ส่งรายงานภายใน เก้าสิบ วัน พร้อมคำแนะนำเกี่ยวกับมาตรการทางวินัยเพิ่มเติมและวิธีการป้องกันไม่ให้หน่วยข่าวกรองหรือใครก็ตามที่ทำงานให้หรืออยู่ในหน่วยข่าวกรองมีอิทธิพลที่ไม่เหมาะสมต่อการเลือกตั้งในประเทศ โอ้ย เยอะมากๆ เหนื่อยเลยทุกคน โอ้ย อ่านถูกมั่งผิดมั่งนะทุกคนยังไงก็ขอโทษจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เอ่อขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ยังไงก็คลิปนี้เอ่อยาวนะทุกคน ฟังไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็วันนี้มาเท่านี้นะคะ วันกับคูเปอร์ไปแล้ว สวัสดีค่ะ